ดวงรายวัน 5 กรกฎาคม คนวันพุธ วันนี้คนวันพุธนะครับ เด่นเรื่องงาน การบริการช่วยเหลือดูแล เอาใจใส่ งานการค้าขาย งานเดินทาง วันนี้การงานสำเร็จสมหวังด้วยดีนะครับ ส่วนงานเด่นอีกอย่างหนึ่งเป็นลักษณะของคู่มิตรคู่ปรึกษา ให้คำปรึกษาและได้ความถูกใจชอบใจกันขึ้นได้ การงานเกี่ยวข้องกับเพศหญิง หรือผู้หลักผู้ใหญ่เพศหญิง มีเกณฑ์การเข้าสังคม ช่วยเหลือผู้อื่นพบปะสังสรรค์ได้ครับ แต่วันนี้คนวันพุธจะมีลักษณะของความเครียดอึดอัด ไม่ได้ดั่งใจเกิดขึ้นได้บ้างนะครับ แต่ภาพรวมวันนั้นเป็นวันที่ดีครับสำหรับการเงินในวันนี้การเงินนั้นหมุนเวียนคล่องหมุนเวียนดีนะครับ การเงินไม่มีอุปสรรคปัญหา ในด้านความรักนะครับ วันนี้เป็นความเข้าอกเข้าใจ มิตรภาพความสัมพันธ์ที่ดีครับ ภาพรวมคะแนนในวันนี้อยู่ที่ 90% ครับสำหรับสีมงคลเสริมดวงประจำวันนะครับ สีเด่นนั้นคือสีโทนน้ำเงิน ส้มแสด น้ำตาลเข้ม ขาวเหลืองครีม โทนเทาและสีผสมครับ เลือกจากหลักโหราศาสตร์ระบบดวงดาวบนท้องฟ้า ส่วนวิธีการแก้เคล็ดเสริมดวงประจำวันที่ดีนะครับ การดูแลพ่อแม่ ผู้หลักผู้ใหญ่ บุพการี ความกตัญญูเป็นสัญลักษณ์ของคนดี รวมถึงการมีจิตอาสาจิตสาธารณะนะครับทำให้สังคมน่าอยู่มากขึ้นกว่าเดิม ส่วนเลขเด็ดพยากรณ์ประจำวันนี้นะครับ เลขเด่นนั้นคือเลข 7 และ 8 นะครับ ส่วนเลขรองนั้นคือ 3 และ 6 ครับ ขอให้เป็นวันที่โชคดีและมีความสุขกันมากๆทุกท่านครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ